สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Easy Coffee อีกแล้วครับ ซึ่งต้องบอกว่าอากาศร้อนในหน้า Summer แบบนี้ครับ ผมมีเครื่องดื่มเครื่องดื่มหนึ่งครับ ซึ่งต้องบอกว่าคนที่ชอบในสมูทตี้และคนที่ชอบของหวานเนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนเลยครับ ซึ่งเมนูนี้ก็คือเมนูข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ปั่นนั่นเองครับ ได้ยินชื่อก็ต้องบอกเลยว่ารู้เลยใช่ไหมครับว่าต้องหวานมันเข้มข้นอร่อยแน่นอน ซึ่งวันนี้เราจะเอาของหวานให้มากลายเป็นเครื่องดื่มครับ และสูตรในวันนี้ครับผมใช้เป็นสูตรคู่เป๊ะครับ ต้องบอกเลยว่าคู่เป๊ะเนี่ยใช้กับอะไรก็อร่อยครับ แล้ววิธีการทำคู่เป๊ะนะครับ เราจะใช้นี่ครับ อย่างแรกเลยคือ teapot ข้นหวานขนาด 500 กรัมชนิดถุงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือสะดวกมากๆเลย แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเป็นคู่เป๊ะไม่ได้ถ้าขาดตัวนี้ครับ ก็คือตัวนี้เป็น teapot เอ็กต้านะครับ แบบกระป๋อง 385 กรัมนั่นเองครับ ซึ่งอัตราส่วนในการใช้นะครับ เราจะเอา 2 ตัวนี้มา match กันนะครับ จนกลายเป็นคู่เป๊ะสุดแสนอร่อยนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมทำยังไง เดี๋ยวตามมาทำพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเรามาทำคู่เป๊ะกันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะต้องตัดซองนะครับตัว teapot ข้นหวานก่อนนะครับ นี่เลยเขาทำมาให้ตัดได้อย่างง่ายดายเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยคือแค่ตัดแล้วก็เทเท่านั้นนะครับ เราก็แค่บีบครับ เทนะครับ แล้วก็ม้วนซองแบบนี้ครับ teapot 2ตัวนี้นะครับ พอเอามาผสมกันแล้วเนี่ยครับใช้คู่กับอะไรก็อร่อยนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับ เข้มข้นหวานมันนะครับ และก็ต้องบอกว่าหาซื้อได้ง่าย ๆนะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านคุณนะครับ หรือร้านสะดวกซื้อนะครับ ค้าปลีกค้าส่งแบรนด์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยครับ โอเค อันนี้เรา เสร็จแล้วนะครับ1อย่างนะครับ ต่อไปครับเราจะใช้เป็นนี่เลยครับ teapot นะครับเอ็กต้า385 กรัมครับ ก็เปิดกระป๋องครับ แล้วก็เทไปได้เลย อย่างนี้ครับ ใช้ให้หมดเลยนะครับ อัตราส่วนเนี่ยจะอยู่ที่1ต่อ1นะครับสำหรับสูตรคู่เป๊ะ1สูตร ถ้าเกิดใครแบบขายดีสามารถเบิ้ลสูตรได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับการทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำขายก็ได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นไม้พายครับ คนแบบนี้นะครับ ให้ตัวสูตรทั้ง2อย่างเข้ากันนั่นเองครับ นี่ครับไม่ถึง10วิครับส่วนผสมเข้ากันง่ายมากนะครับ เราก็ได้คู่เป๊ะสุดแสนอร่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำส่วนผสมอื่นกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของมะม่วงครับ ผมใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ แล้วก็จะใช้ครึ่งลูกเท่านั้นครับ ซึ่งเราก็จะหั่นมะม่วงครับออกมานะครับ ให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ส่วนผสมครับของมะม่วงที่เราหั่นครึ่งลูกเนี่ยลงไปในโถปั่นได้เลยครับ สูตรนี้ต้องบอกว่ามีแค่มะม่วงนะครับ แล้วก็คู่เป๊ะเท่านั้นครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็จะใส่คู่เป๊ะครับอยู่ที่ 60 ml นะครับ หรือว่า 2 ออนนั่นเองครับ เราก็ใส่คู่เป๊ะลงไปเลยครับซึ่งต้องบอกว่าพอใส่ไปแล้วเนี่ยรสชาติที่ได้เนี่ยจะหอมมันกลมกล่อมมากๆครับแล้วก็ใส่เป็นน้ำแข็งครับซึ่งสูตรที่ผมใช้วันนี้จะเป็นสูตรแก้ว16 ออนนะครับก็ใช้น้ำแข็ง1แก้ว16 ออนนะครับใส่ลงไปเลยขั้นตอนต่อไปครับเราจะไปปั่นกันครับแล้วก็จะเอามาจัดเสิร์ฟกันมา หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นเนื้อมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เนียนแบบนี้เลยครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับจะขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวนั่นเองครับเราก็เอาข้าวเหนียวมูนใบเตยนะครับใส่ลงไปในแก้วก่อนนะครับส่วนใครนะครับอยากจะใช้เป็นแก้วเสิร์ฟแบบเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับก็ลองปรับสูตรดูนะครับแต่อันนี้ผมใช้เป็น16 ออนซ์ซึ่งเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายคนเนาะก็ใช้เป็นแก้วแบบนี้ครับขายในคาเฟ่ของตัวเองอยู่แล้ว นี่ครับเห็นไหมฮะเยอะจุใจเลยนะครับแล้วก็ต่อไปก็เท นะครับลงไปได้เลย โหเนื้อเนียนน่าทานมากเลยครับนี่ครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับต่อไปเลยครับก็เหลือการตกแต่งครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้เป็นมะม่วงหั่นเต๋านะครับในการตกแต่งเครื่องดื่มให้ดูสวยงามและก็น่าทานมากยิ่งขึ้นครับ นี่ เราก็หั่นมะม่วงไว้ก่อนนะครับเพราะเวลาทำจริงๆมันจะได้ไม่ละลายนะครับแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับอันนี้อยู่ที่เราต้องการ จัดแล้วครับว่าจะให้ option เต็มแค่ไหนนะครับ เพิ่มความเป็นสีเขียวเล็กน้อยครับนะฮะกับใบพาสเล่ครับนี่ให้ดูแบบมุ้งมิ้งนิดนึงนะครับและนี่เลยครับตามแบบฉบับของข้าวเหนียวมะม่วงครับก็จะขาดตัวนี้ไม่ได้เลยก็คือต้องบอกว่าเป็นถั่วกรอบนะครับซึ่งอันนี้เป็น option เสริมนะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใส่ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ก็ตักถั่วใส่นิดนึงครับ ปึ๊บโรยหน่อยนึงไหนๆก็โรยถั่วแล้วขาดไม่ได้เลยกะทิแล้วกันครับอีกสักเล็กน้อยนะฮะสักช้อนหนึ่ง นี่ฮะ นี่เลยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ปั่นนะครับโดยอร่อยแบบคู่เป๊ะนั่นเองครับ ได้เวลาสำหรับความอร่อยแล้วครับผมจะมาชิมแก้วนี้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเค ต้องบอกว่าอร่อยมากครับรสชาติกลมกล่อมสุดๆเลยได้ feel เหมือนกับกินข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะแต่ว่ามาในรูปแบบของสมูทตี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเมนูนี้คือผ่านเลยแล้วก็อร่อยมากด้วยนะครับและที่สำคัญครับเราใช้สูตรของคู่เป๊ะครับซึ่งแน่นอนครับว่าคู่เป๊ะเนี่ยเราใช้ทำกี่ครั้งเนี่ยก็อร่อยเป๊ะเหมือนเดิมทุกแก้วแล้วก็สามารถเอาสูตรนี้ไปปรับใช้แล้วก็ทำขายได้เลยนะครับต้นทุนผมจะคำนวณมาให้ครับว่าแก้วนี้ใช้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับอย่างแรกเลยครับตัวคู่เป๊ะที่เป็นข้นหวานนะครับตัวนี้นะครับ500 กรัมแบบถุงราคา25 บาทครับส่วนคู่เป๊ะตัวที่เป็น teapot เอ็กต้า 385 กรัม ตัวนี้อยู่ที่กระป๋องละ 19 บาทครับ ซึ่งรวมกันทั้ง 2 ตัวนะครับ คู่เป๊ะ 1 สูตรเนี่ยเราจะใช้ต้นทุนอยู่ที่ 44 บาทเท่านั้น และต่อแก้วเนี่ยครับเราใช้อยู่ที่ 60 ml หรือว่า 2 ออนซ์นะครับ หารคำนวณแล้วครับ อยู่ที่ 3 บาทเท่านั้น ซึ่งคู่เป๊ะ 1 สูตรเนี่ยครับสามารถทำเครื่องดื่มที่เป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ปั่นเนี่ยได้ถึง 15 แก้วด้วยกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าประหยัดคุ้มค่าสุดๆเนาะแล้วคอยติดตามครับว่าใน Easy Coffee เราจะมีเมนูไหน คอนเทนต์ไหนมานำเสนอให้กับผู้ประกอบการที่รักในเครื่องดื่มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคลิปคอนเทนต์ดีๆของเราสำหรับวันนี้ขอตัวไปฟินกับข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะ บ๊ายบายครับ